สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วู้ดดี้เคยสารภาพรักพระเอกหนุ่มคนนี้ แต่ฝันสลายโดนปฏิเสธต่อหน้า พูดชื่อวู้ดดี้หรือวู้ดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา ทุกคนต้องร้องอ๋อรู้จัก เพราะเขาคือพิธีกรแถวหน้าเมืองไทย มีผลงานให้แฟนคลับติดตามรับชมอยู่บ่อยครั้ง ที่ตอนนี้ก็มีช่องทาง YouTube ให้แฟนๆได้ติดตาม ซึ่งล่าสุดก็ได้เผยคลิปผ่านรายการ Woody Vlog เป็นคลิปที่วู้ดดี้แปลงโฉมแต่ง drag ครั้งแรก นอกจากนี้ก็มีประเด็นหนึ่งที่เพิ่งรู้เหมือนกัน ว่าวูดดี้เคยจีบอาร์ตอัษฎาโดยวูดดี้ถามปันปันแพนแพนนาคประเสริฐหรือแพนใจหน้าฮิลส์ drag queen ตัวแม่ของไทยว่าเคยชอบดาราไทยคนไหนบ้าง ทางด้านปันปันจึงได้ตอบว่าตัวเองชอบพี่อาร์ตอัษฎางานนี้วูดดี้เองก็ยอมรับว่าครั้งหนึ่งตนเคยไปจีบพี่อาร์ตเพราะเป็นผู้ชายในฝันแต่โดนปฏิเสธ โดยเจ้าตัวได้เผยว่าไอก็ไม่อยากได้ใครนอกจากเขา พร้อมเล่าว่าตอนนั้นจำได้ว่าไอเรียกเขาไปคุยที่ชั้นใต้ดิน อัต I have something to tell you I think I have feelings for you เขามองแบบอึ้งๆแล้วไอก็พูดประมาณแบบ you ฟังแล้วรู้สึกยังไง เขาก็ดีมากนะ การที่เรามีความรู้สึกที่ดีมันก็เป็นเรื่องดี แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไร ก็เลยคิดว่าคนบางคนเรามีไว้เป็นไอดอลแล้วกัน หลังจากวันนั้นมันก็เหมือนฝันสลาย ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ